ก็พอมาถึงข้างหน้าร้านนี่แวบเข้ามาเลยไงแวบมาแล้วก็ตุ้ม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 มาเลยชนแบบชนระนาวมาเลยรถเครื่องนี่กระเด็นขึ้นมาบนนี้3 คันชนมาหน้าร้านกระเด็นขึ้นมากระแทกร้านผมผัดของอยู่ข้างในนั่นออกไม่ได้เลยมันบีบหมด เบื้องต้นนี่รถด้วยหน้าร้าน3 คันรถเครื่องของสดตู้โชว์พวกอะไรเนี่ย ก็ถ้าตีคร่าวๆก็หนักอะก็เกือบเป็นแสนเหมือนกันครับ
รถยนต์3คนรถยนต์มาแล้วเนี่ย รถยนต์ก็
แล้วก็มีลูกค้าที่วินผมอ่ะเขาเดินกลับบ้านมาทำงานอ่ะไม่รู้อะไรกระเด็นใส่ขาเขาแต่เขาก็ไม่ประสงค์จะมาเอาเรื่องเอาอะไรหรอกเขาบอกแค่ช้ำนิดเดียวเขาไม่เป็นไรเคลมประกันนะมั้งพี่ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเขาก็มีประกันนะเอาผ่านก็มีประกัน
คือเจ้าของก็แสดงความรับผิดชอบ
รับครับเขารับ
ตอนนั้นอยู่ในเหตุการณ์ตกใจ
ก็ไม่ตกใจเท่าไหร่ครับ แต่ไอคนขับรถเขาไม่เมานะครับ
ครับ
อันนี้
เขาก็แสดงเจตนาเขามาใครครับ
เขามากับคุณแม่เขาครับสองคนชื่ออะไรน้องแอลอ่ะเป็นคนขับแค่นั้นเอง
พูดจา
พูดจาดีครับเขายกมือไหว้ทุกคนขอโทษทุกคนเขาลงมาเขาก็ตื่นรือร้นลงมาจากรถมาเขาก็ยกมือไหว้ทุกคนก็ถามว่ามีใครเป็นอะไรไหมโทษแล้วก็มีพวกพี่ชายเข้ามาสมทบหรือเพื่อนเข้ามาอีกทีเขาก็ยกมือไหว้หมดทุกคนขอโทษแล้วเขาก็ตามมาดูเมื่อคืนอ่ะเขาตามมาดูจน ส่งจนหมดทุกคนอ่ะจนเคลมประกันเขาเคลียร์ให้หมดทุกคนจนได้ใบบันทึกประจำวันแล้วเขาก็ไปหาหมอ ประมาณนั้นนะพี่มันก็ถามว่าพอใจไหมมันก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้แต่ต้องดูรอประกันเคลมอีกทีนึงว่ารถมันพังเยอะพี่
งาน
งานวันเกิดเพื่อนเขามาจาก อังกฤษ
อ๋อ
มีบ้านที่นี่ก็มาจาก
อ๋อ
ก็มากันทั้งหมดเลยลูกสาวลูกชาย ก็คือขับรถไปส่งเพื่อนเพื่อนคุณแม่นะคะ
อืม อืม
แล้วก็ในซอยบงกชแล้วก็เพื่อนเมา เพื่อนเพื่อนแม่ก็ไปส่งแล้วเขาก็ลงเพราะว่า แอลขับแอลนั่งนะแอลขับแล้วแม่กับเพื่อน
อ๋อ
แล้วก็พอเพื่อนเขาลงปุ๊บ เขาก็อาจจะไม่ได้ปิดประตูไง
อ๋อ
ปิดแต่ว่ามันไม่สนิท
ไม่สนิท
ประตูสไลด์
อ๋อ
ก็ขับออกมาแอลก็ขับเร็วอะเขาง่วงนอนเพลียเขาแบบ
อ่า
เมื่อคืนวานเขาก็ไปงานแล้วเขาก็ไม่ค่อยได้นอนแม่ก็ให้เขาขับรถมาพอมันเลี้ยวอย่างเงี้ย ประตูมันอาจจะสไลด์แม่ก็ยังไม่เห็นขับไปสักพักนึง
อืม
มันก็เปิดออกมา
อืม
แล้วก็ตกใจกันก็เลยนั่นแหละวูบแบบแอลเขาก็ตกใจอ่ะ เลยเฉี่ยว มอเตอร์ไซค์มันจอดอยู่อย่างเงี้ยเลียงเลียงเลียงมันก็ไม่ได้เฉี่ยวแรงเท่าไหร่นะมันก็เฉี่ยวแล้วมันก็เป็นโดมิโนล้มลงทีนี้ เราไม่อยากให้ ไปลง มันจะกระทบถึงคุณพ่อ
อืม อ๋อครับผม
คุณพ่อเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามาพัทยากันเขาก็ตอนแรกเขาก็ดีใจว่าอยากให้มาพักผ่อนด้วยไง
อืม อืม
เขาก็ตกใจ
อืม
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็มันเป็นอุบัติเหตุแต่เราก็รับผิดชอบหมดนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะแบบขอบคุณจริงๆที่เป็นห่วงลูกสาวเป็นห่วงครอบครัวเรานะคะ
อืม อืม
ก็ไม่รู้จะพูดมันเป็นเหตุที่แบบว่ามันใครก็ไม่อยากให้เกิดนะคะ มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆอุบัติเหตุเพราะว่า ประตูไม่ใช่ว่าประตูรถไม่ดี เพื่อนน่ะเขาลงไปแล้วเขาก็เหมือนเขาเมามากไงเขาพอเขาลงไปเขาก็คงไม่ได้ปิดเราก็ไม่ได้ดูพอเลี้ยวออกมามันเลี้ยวอย่างนี้จะออกมาที่จะออกไป
อืม
ทางโรงแรมที่พักก็เลยประตูมันสไลด์พุดออกไปเราก็ตกใจนี่ไม่ได้นอนกันเลยเมื่อคืนนี้ก็
ใจ
อืม
แบบเป็นยังไงเป็นห่วงคนที่ร้านด้วยเป็นห่วงว่าเขาจะยังไงแต่ประกันเขาก็เคลียร์หมด
อืม
ตำรวจเขาก็โอเคเขาก็เข้าใจน้องแอลเขาก็ไม่ได้ดื่มเขาไม่เคยเขาดื่มไม่เป็นด้วยเขาไม่เคย
อืม
อืมอืมครับผม
ดื่มเหล้าแต่ว่าเขาจะชอบวูบนอนน้อยพักผ่อนน้อยเขาจะวูบ
อืม
แล้วหลังจากนี้จะมีการแบบว่าจ้างคนขับรถส่วนตัวมาเลยไหม
จริงๆก็มี เนี่ยน้องก็ขับรถประจำแต่วันนี้คือเราอยากมากันชิลๆเพราะ
อืม อ๋อ
อ๋อ
ว่า
ครอบครัว
ใช่กันมีมาสามคนน้องชายแล้วก็น้องแอลแล้วก็แม่ก็อยากมาพักผ่อนจริงๆแล้วน้องแอลเขาไม่ได้ขับหรอกแต่ว่า น้องชายขับแต่พอดีน้องชายมีเพื่อนมารับไป
อ๋อน้องแอลก็เลยครับ
มีเพื่อนมารับไปแต่ก็ ขับไปคันหนึ่งอ่ะมีคันหนึ่งเพื่อนของน้องชาย
อืม